สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ มาใหม่สวัสดีพร้อมกันด้วย
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เพราะว่าผมมาแทนคุณสุนันท์ศรีจันทรา
<laughs> อ่า ครับวันนี้พบกันวันจันทร์ในรายการคุยมันทันข่าวคุณสุนันท์ไปล้างพิษอยู่ไม่รู้เหลือพิษมากน้อยขนาดไหนตอนนี้นะ
ผมจะทำเปิดเหมือนกัน
เออ
ล้างพิษตับแต่จะเฉพาะล้างเฉพาะพิษตับแลบ
ใช่ อ๋อ
คือถ้าใครตับแลบมาที่ผม
เออ
เพราะว่าถ้าล้างพิษตับธรรมดาต้องไปนู่นคุณปานเทพคุณกอบใช่ไหม
เออใช่ใช่
แต่ถ้าตับแลบมาที่ผมเพราะงั้นถ้าเผื่อว่าผู้บริหารประเทศคนไหนตับแลบมาที่ผมได้เลย
<laughs> แล้วแล้วตับไหม้ล่ะ
โอ้โหอันนี้ยาก
ฮะ
อันนี้ปล่อยมันไหม้ไปเถอะ
ฮะแล้วหูดับตับไหม้เลยนะทำไงดี
หูดับตับไหม้อันนี้ล้างไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เยอะนะเป็นโรคหูดับตับไหม้นี่มา
เป็นไง
ตอนแรกว่าจะจบง่ายๆมันไม่ง่าย
อ๋อ
มันไม่ง่ายซะแล้วนะ
พูดง่ายๆคือไม่ใช่ปอกกล้วยเข้าปาก
ไม่ใช่ก็เหมือนทั้งเรื่อง
อ๋อ
ไอ้คำพูดประโยคเดียวนี่ใช้ได้หลายเรื่อง
ครับ
หนึ่งเรื่องก่อเต่าก็ปิดคดีไม่ง่ายซะแล้ว
อ่า
สองคดีสนชก็จะถอดถอนไม่ง่ายซะแล้ว
เอาเหรอไม่ง่ายอีกแล้ว
ใช่ ไม่ง่ายอีกแล้วเพราะว่ามันมีการหมกเม็ดถูกสมัยเป็นการหมกเม็ดไว้ก่อน
โอ้
คือไม่เขียนคือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่มาแต่ไม่ได้พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับเก่า
ข้าว
ว่าจะถอดถอนได้หรือไม่ในคดีเก่าที่ค้างคากันมาใช่ไหม
แล้วเห็นว่าโดนขู่ด้วยนะ
ก็นักใช่นักนักหมกเม็ดก็ต้องต้องแก้ตัวหน่อยหนึ่งว่าทำไมถึง ทำอะไรไม่รอบคอบนะเป็นนักกฎหมายเขียนมีรูรูหมารอดไว้อย่างนี้นะหรือช่องโหว่หรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือมีเจตนาอะไรก็ต้องไปตอบคำถามสังคมเอง
ครับ
นะ
ฮะ
วันนี้วันจันทร์มันเปิดนะเดี๋ยวรอดูว่าตลาดจะเป็นยังไงเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเรื่องของเกาะเต่า เรื่องฮ่องกงเรื่องห้องเออเรื่องอ้าวเรื่องเกาะเต่ามันเกี่ยวโยงถึงพม่าเกี่ยวโยงถึงอังกฤษแล้วต้องเกี่ยวโยงถึงอาเซียนอาเซมด้วย
โอ้ถึงขนาดนั้นเลย อ๋อ พูดง่าย เรื่องของเกาะเต่าแต่ส่งผลสะเทือนมาถึงตลาดหลักทรัพย์
เออ ใช่
อย่างนั้นเชียว
เพราะว่าอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โอ้
พม่าก็เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมแล้วมันเกี่ยวกับภาพลักษณ์
อ๋อ
ดูเขาจะดูว่านานาชาติมองว่ากลไกกระบวนการ ทางกฎหมายของเราเนี่ยกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันเจ๋งที่ว่าหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
มันมีอะไรเบี่ยงเบนบิดคดีไหมถ้าไม่เจ๋งนะ นักลงทุนเขาบอกอ้าวถ้าหากตัวเองโดนเข้าไปล่ะ
อ่า
ใจหวังพึ่งความยุติธรรมจากไหนล่ะเออ
คือเรื่องเกาะเต่าเดี๋ยวเราคุณโสพลเขาบอกว่ามีการตั้งคำถาม
ใช่
เจ็ดแปด ข้อ
เยอะ
เยอะเลยจริงๆมากกว่า
เยอะเยอะ
เจ็ดแปด ข้อ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
ไม่ใช่เราตั้ง
ไม่ใช่เราตั้ง
เป็นเรื่องของสังคมรวมทั้งประเทศอังกฤษ
เขาตั้งมา ใช่
แล้วก็พม่าเขาส่งคนมาดูเรื่องนี้เลยนะ
มามาด้วย ใช่
อืม
นักสุทธิมิชนชาวอังกฤษแอนดี้ฮอลก็มา
โอ้โห
แล้วจะหาทนายมาด้วย
โอ้โห
ซึ่งกรณีก็หนักหนาสาหัสเพราะว่าวันที่คุณสมยศปิดคดีใช่ไหมบอกว่าสมบูรณ์
อ่ะ
perfect ทุกอย่างน่ะ เขาพลาดไปนิดหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้จัดแถลงข่าวอินเตอร์ ทดสอบกันว่าให้ผู้สื่อข่าวอินเตอร์มาซักถามสิ
อ๋อ เออ
สื่อข่าวไทยซักถามสิอินเตอร์ซักถามถ้าผ่านการทดสอบขั้นต้นนั้นไปได้ก็ไปว่าในศาลได้ไง
โอ้
แต่ไม่มีไง
ไม่มีตรงนี้สำคัญ
สำคัญมาก
คุณคุณโสพลคุณสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้เวลาคุณประยุทธ์พูดเนี่ย
ครับ
มีภาษาอังกฤษ
ใช่
เพราะว่าวันนี้โลกเนี่ยมันต้องสื่อสารให้คนทั้งโลกเขารู้ด้วยเพราะงั้นรัฐบาล
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สนชเนี่ยนะฮะใช่ไหม
ครับ ใช่
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่แล้ว
คสช
คสช
รัฐบาลคสชเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องต่างประเทศ
อืม
เพราะงั้นผมสังเกตว่าหลังๆเวลาเขาแถลงข่าวอะไรเขาจะมีภาษาอังกฤษหรือแปลเลย
อืม ใช่
ซึ่งอันเนี้ยถูกต้อง
ใช่ใช่แต่ว่าแค่นี้ไม่พอเพราะว่าเรื่องเกาะเต่ากลายเป็นเรื่องอินเตอร์ไปแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ใช่เฉพาะพม่าอังกฤษนะยุโรปทั้งยุโรปก็มองอยู่อเมริกาก็มองอยู่และสื่อฝรั่งก็รู้อยู่แล้วว่า
ยุโรปทั้งยุโรป ครับ
เขาไม่มีพันธะผูกพันที่เกี่ยวกับเหมือนกับผู้สื่อข่าวไทยที่โดน ควบคุม โดยมาตรา เก้าสิบเจ็ด
ใช่
โดยกสทช
อ่า
โดยกสทหรือกอะไรก็แล้วแต่นะ
กอทั้งหลายอ่ะ
กทั้งหลายแหละนั่นแหละ
ไม่ได้ขึ้นกับกอ
และชทั้งหลายแหละที่นั่นก็ควบคุมดูห้ามพูด ถึงอดีต ห้ามพูดถึงเรื่องเป็นการ hate speech
อ่า
กล่าวใส่ร้ายป้ายสีเขาความจริงในในอดีตก็พูดไม่ได้ด้วย
อ่า
อันนี้ก็คือแต่ฝรั่งสื่อฝรั่งก็บอก
ฝรั่งไม่สนใจ
ฝรั่งก็ไม่สนใจยูไม่ให้ตอบคำถามพวกไอ
อ่า
ตราบใดที่ไอสงสัย
อืม
ถ้ายูไม่กล้าตอบยิ่งเพิ่มความสงสัยว่ายูมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า
คืออ้อมแอมไม่ได้
ไม่ได้
อึกอักไม่ได้
ไม่ได้
พูดภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้
ได้ได้
นะแล้วถ้าพูดภาษาอังกฤษแต่ฉันอธิบายไม่ชัดเจนก็ไม่ได้
ก็ก็ลำบากใช่
นะที่สำคัญผมอยากฝากคุณโสพลผ่านไปถึงท่านประธานโสพล
อืม
ผ่านไปถึงทางตำรวจ
อ่าฮะ
คืออันที่หนึ่งเนี่ย สื่อต่างประเทศมันมีคนต่างแดนเขามี network ด้วยนะ
อ่าใช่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 
เพราะงั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อยหรอก
ใช่
ให้คสชเนี่ยลอยนวล
อือฮึ
เขาแอบแทงหลังอยู่เพราะงั้นตรงจุดนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศส่วนหนึ่งทำด้วยบริสุทธิ์
ใช่ ใช่
แต่สื่อต่างประเทศส่วนหนึ่งก็ไม่ต่างกับสื่อไทยบางคนนะ
ใช่
เขารับทรัพย์กันอยู่เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะอัดรัฐบาลรัฐประหารเต็มที่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ยิ่งยิ่งท่านนายกจะไปพม่า
อ่า
ต้องไปนั่งจ้องตากับเต็งเส่ง
ยุ่งแล้วนะ
ใช่ไหมเต็งเส่งก็มองเราก็มองหน้านายกว่าที่
เออ
อาคันตุกะที่มาเยือนนี่นะ ข้าพเจ้าควรจะถามเรื่องประชาชนข้าพเจ้าที่ถูกท่านจับดีหรือไม่ใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้เออ
คือถามพูดมันก็ต้องเคืองอ่ะ
เออ
นะไอ้มันเรื่องระดับชาติมาพูดถึงเรื่องอาชญากรรมธรรมดาได้อย่างไร
เออ อืม
แต่เขาหมายถึงกระบวนการยุติธรรม
ถูก
แล้วก็นายนายกของเราไปรับประกันคุณสมยศ
อืม
ซึ่งคุณสมยศก็ถูกรับประกันโดยลูกน้อง
อ่า
ผมไม่แน่ใจคุณสมยศในใจจริงนะ เชื่อหรือไม่ว่าเป็นความจริงครับที่จับมาเนี่ยของจริง
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
คุณคุณอ่านใจคุณสมยศได้เลย
ใช่
ว่าคุณสมยศเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่วะ
เชื่อหรือเปล่าใช่ใช่
แต่ยังไงเขาก็ต้องบอกว่าใช่เพราะเขาบอกใช่ไปแล้วนี่
คุณสมยศ คงไม่ต่างกับคุณคำรณวิทย์ในกรณีคุณเอกยุทธเหมือนกันเดะเลย
อ๋อเอกยุทธ เพราะว่ามันไม่บางอย่างมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลใช่ไหม
ใช่มันไม่มันเป็นจิ๊กซอว์ที่ไม่ลงตัว
เออมันมี question
ใช่
เขาเรียกว่าเครื่องหมายคำถามใหญ่มาก
ใช่
แล้วหลายตัวด้วย
ใช่
นะคราวนี้มันอย่างนี้ถ้าท่านนายกต้องไปที่พม่าอยู่แล้วเพราะว่าพม่าวันนี้เป็นประธานอาเซียน
ใช่ ใช่
เวลาเต็งเส่งเขามองท่านนายกอย่าไปคิดว่าเขามองว่าท่านหล่อ
อ่าฮะ
ถ้าเขากำลังมองว่าเฮ้ย เรื่อง พลเมืองของผมคุณให้ความยุติธรรมหรือเปล่าคุณโสพลจำได้ไหมจีนไปทำเหมืองอยู่ในพม่า
เออ เออใช่ใช่ ครับ
วันนี้พม่าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเขาออกสู่สังคมโลกแล้วเพราะงั้นจีนไปทำเรื่องเกี่ยวกับเหมือง
ใช่ ใช่ ไม่ได้
แล้วไม่ดี
ไม่ได้
ชาวพม่าตายจีนต้องบังคับชาวเออจีนด้วยเออพม่าบังคับจีนเลยนะขอโทษกับประชาชน
อ่า ใช่
แล้วก็ต้องยอมรับผิด
ใช่
เพราะงั้นกรณีนี้พม่าไม่ปล่อยให้ลอยนวลเหมือนกัน
คือเขาไม่สูเอียไม่เกียเสีย
อ๋อ
ในเมื่อเป็นเรื่องพลเมืองของเขา
ครับ
ฉะนั้นกรณีนี้เช่นกันคือนายกไปพม่าปุ๊บแล้วนี่นะจะต้องมีสื่อต่างประเทศอยู่ที่นั่นด้วย
เออ เพราะเขาจะต้องไป
และต้องแถลงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อ่ะ
แล้วต้องมีสื่อถามเรื่องนี้แง่แง่ถ้ามีการแถลงข่าวนะจะไม่แถลงข่าวก็ก็ดูไกลอยู่
คุณสมพลรู้ไหม พม่าต้องเชิญสื่อมาเยอะเพราะเขาต้องแสดงภาพว่าฉันปกป้องคนของฉัน
ใช่ ใช่
เพราะงั้น ท่านนายกต้องทำการบ้านก่อนไปเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ด้วยการเอาตำรวจมานั่งอธิบายให้ชัดเจน
ใช่
ว่า ทำไมสองคนนี้เป็นฆาตกรหรือโดนกล่าวหา
อ่า อ่าฮะ
โดยเอาหลักฐานเพื่อไปเตรียมตอบให้ดี
ใช่ และคำถามที่สังคมถามมาน่ะคุณตอบได้ทุกข้อยัง
อ่า
ถ้าตอบไม่ได้ปุ๊บแล้วคุณจะไปสู่ศาลได้ไงทนายเขาซักคุณตาขี้แตกแน่
ใช่
ใช่ไหมล่ะ แล้วยิ่งทนายเขาต้องต้องจ้องเล่นคุณอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ผมถึงบอกว่าดีไม่ดีท่านนายกไปพม่าสื่อต่างประเทศในไทยจะบินตามไปด้วย
อ่า
เพราะว่าไปที่นู่นปุ๊บ
ไปอยู่แล้ว
อาจจะมีซักถามได้สะดวกกว่าซักถามเมืองไทยใช่ไหมล่ะ
อ่า อ๋อโอ้จริง
เพราะว่านายกก็ยังไม่จัดแถลงข่าวเมืองไทยก็ได้นี่เรื่องนี้แต่ว่าถ้าไปพม่าปุ๊บเขามีสิทธิ์ตั้งคำถามได้
เขาจะเริ่มตรงไหนผมบอกให้เลย
อืม
ผมเคยสมัยพลเอกชาติชายที่ว่าเขาตกงานเนี่ย
ครับ
สื่อต่างประเทศมันจะถามก่อน
ใช่
พอสื่อต่างประเทศถามได้สื่อไทยก็บอกอ้าวแล้วต่างประเทศถามได้ทำไมฉันถามไม่ได้
ใช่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 
มันก็จะเกิดการคำถามและคราวนี้อยากจะกราบเรียนท่านนายกให้เตรียมการบ้านเพราะอะไร
ใช่ อ่า ใช่
เพราะอินเทอร์เน็ตที่มันตั้งคำถามกันเนี่ย
ใช่
สถานทูตพม่าเขาแปลแล้ว
ใช่
เขาส่งไปให้แล้ว
เรียบร้อย
ว่าแม้กระทั่งในประเทศไทย
อืม
เฮ้ยเขายังถามเลย
เออ
เพราะงั้นทางฝ่ายพม่าและสื่อต่างประเทศเขาก็ต้องเตรียมตั้งคำถาม
ใช่ฉะนั้นการเป็นนายกนี่ไม่หมู
ไม่หมู
เพราะต้องไปเชิญสื่อต้องตอบคำถามให้ได้ไอ้ที่ไปพูดอยู่ฝ่ายเดียวพูดแล้วต้องให้คนอื่นเชื่อแต่ไม่ไม่รับคำถามโดยสื่อทั่วไป
ครับ
ถามคำถามแต่คำถามอย่างหน่อมแนมพวกสื่อไทยนะ
คือไม่ใช่ตอบแบบสื่อไทยนะ
คือถามแบบกลัวๆเออคือถามแบบสื่อไทยที่ถามแล้วกลัวด้วยถามด้วยถามไปสั่นไปถามไปสั่นไปนะ
อ่า
อ่าอันนี้ไม่ใช่
กลัวโดนทุ่มโพเดียมไง
ใช่พอสังคมถึงสังคมอินเตอร์แล้วเนี่ย
อ่า
เป็นพม่าเป็นการลองของ
ครับ
ทดสอบความสามารถทดสอบทาง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของท่านนายกด้วย
เป็นงานแรกเลยนะ
ใช่แล้วไปไปไปยุโรปนี่ต้องโดนแง่แง่อยู่แล้ว
ยุโรปนี่ไม่มีรอด
ยกเว้นว่าจะไม่แถลงข่าวเดินกลับสะบัดก้นแล้วก็หรือหันหลังให้
ไม่ได้
กลับกลับมากรุงเทพเลย
ไม่ได้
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 เขาก็ต้องดักโน่นดักนี่เขาต้องขอสัมภาษณ์อยู่แล้วล่ะที่ว่า
ครับ ครับ
จะมีเทคนิคอย่างไรการตอบอย่างไร อย่างไรเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเพราะสื่ออังกฤษนี่นะบอกให้รู้ด้วย เฮงซวยก็มีดีก็มีนะเกรดเกรดแบบไอ้ประเภทไอ้ชอบข่าวตื่นเต้นแบบหัวสีบ้านเราก็เยอะไอ้นี่ตัวแสบละสื่อหัวสีอังกฤษนี่ไม่ธรรมดา
โอ้ เฮงสวยกันเยอะ อ่า อ่า เออ ใช่
คนกินแมงสาบมันก็ขึ้นหน้าหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมหน้าสามยังมีรูปโป้อยู่ใช่ไหมพวกแท็บลอยด์อังกฤษนี่ถือว่าสุดสุดยอดความแสบแล้ว
ครับ อ่า
แล้วพวกนี้แหละที่จะเอา เอาแพะไปชนแกะหรือคำถามนี่ แย่ท่านนายกแย่ท่านนายกไทยท่านบอกถ้าไม่ตอบท่านยังไม่ตอบคำถามผมเลยท่านไม่ตอบคำถามผมเลยอันนี้แหละ ถ้าท่านจะหน้าแดง หน้าแดงหูแดงนะหรือตาตาทำตาขึงขัง
อ่า
เข้าไปใหญ่
เพราะว่าเขาไม่กลัว
ใช่
ผมว่าผมฟังผมดูทีวีเยอะเลยนะคุณโสพลอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยอะไรด้วย
ครับ
ไม่มีใครใจดีเหมือนเราเลยนะแนะนำท่านนายกหมดเลย
ใช่
นี่บอกให้หมดเลย
บอกให้หมดเลย
เพราะงั้น ท่านเตรียมตัว
ใช่
จะต้องเจอเจอกับสื่อที่ไม่เหมือนกับสื่อที่ท่านเจอในประเทศไทย
ใช่ ใช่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 
พูดตรงๆไม่ใช่สื่อไทยเพราะสื่อไทยมีประเภทเฉลี่ยท่านด้วย
ใช่ ใช่
บางทีชงคำถามให้ท่าน
ใช่
ท่านชอบใจ
ใช่
แต่ว่าสื่อเมืองนอกไม่มีเขาจะถามเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยตามความเป็นจริงว่ามันเป็น
ใช่
question มันเป็นคำถามอ่ะเขาก็จะถาม
ใช่ใช่ ใช่แล้วท่านไม่ตอบ
เพราะงั้นท่านเตรียมไว้
จะเลี่ยงไปเลี่ยงมาจะมาทำเรื่องอืมนิดนิดนิดตุ้ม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 ลูกเล่นใช้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
จำไม่ได้เลยว่าจอร์จบุชต้องหลบรองเท้าเลยนะ
อ่า
ไม่รู้ใครเข้าไปบ้าง
ใช่
ผสม นะ
ในขณะแถลงข่าวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะงั้น จนพูดไปฝึกมาเลย
แล้วนี่คือการทดสอบ
อืม
ในพม่าเป็นการทดสอบก่อนแล้วจากนั้นไปจะไปอังกฤษแล้ว
ใช่
ก็คือท่านต้องเชิญผบตรมา จับเข่าคุยเลยว่าคุณสมยศ
ต้องเตรียมตอนนี้เลย
บอกคุณสมยศไอ้ที่คุณพูดมาแถลงเปล่าๆเนี่ยใจคุณเชื่อจริงหรือเปล่ามันเป็นจริงต้องถามนี่เลยนะลูกผู้ชายบอกคุณบอกผมตรงๆว่า
อืม
ถ้ามันไม่เป็นถ้าคุณเชื่อเป็นจริงนะแล้วคุณเชื่อเป็นจริงนะ
คุณ เอาเขียนมาให้ชัดเจน
อ่าคิดว่าเคลียร์ได้นะ
หลักฐานมา
ผมจะเชื่อคุณแต่ว่าถ้าคุณเคลียร์ไม่ได้แล้ว คุณไม่เชื่อคุณบอกว่าตามตรง
เออจะได้มีวิธีพูดอีกแบบ
เพราะเมื่อคืนนี่พรรคพวกผมที่เขาอยู่ในวงการตำรวจมานะ
อ่าเขาว่าไง
ห้าสิบปีเนี่ยเขาสนิทกับคุณมนชัยสนิทกับคุณณรงค์มหานนท์สนิททุกคนพบตรทุกคนเขาสนิทมาตลอด อายุก็แปดสิบกว่าแล้ว
โอ้โห
เขารู้จักตำรวจระดับสูงทุกคนอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึงละ
ไม่ต้องพูดถึงละ
แต่สิบกว่านี่ไม่ต้องห่วงละ
เขาบอกเขาก็เลยสอบถามพรรคพวกในตำรวจเขาน่ะ
เออ
ได้ความยืนยันอย่างมั่นเหมาะ อย่างน่าชื่นชมว่า คดีนี้จับแพะ
นี่คือเพื่อนคุณโสพลไม่ใช่คุณโสพลนะแต่ตำรวจบอกเขา
ตำรวจบอกตำรวจบอกเขา ตำรวจบอกเขาว่าจับแพะอ่ะ
อย่างนั้นเลยนะ
เอางี้แหละ
คือทีแรกเขาจะจับแกะ
อ่า
ไอ้ฝรั่งไงที่เป็นเพื่อนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปบอกว่าโอ้โหเลือดติดกางเกง
ใช่
พอดีไอ้ฝรั่งคนนั้นมันมีเพื่อนเป็นนักข่าว
อ่า ใช่
มันรู้แล้วว่ามึงจะยัดเอากูเป็นแพะกูเป็นแกะกูไม่ใช่แพะ
อืม อ่า อ่า
ก็เลยพานักข่าวขึ้นโรงพัก
อืม
พอขึ้นโรงพักตอนนี้เป๋กันไปหมดเลย
อ่า อันนี้อันนี้ถ้าคุณสมยศหรือลูกน้องคุณสมยศฟังผมนะ ไม่ได้มาฟ้องผมหรอกว่าผมไป ใส่ร้ายป้ายสีหรือพยายาม discredit ตำรวจนะไม่ใช่เป็นเจตนาดีที่บอกให้รู้ว่า
ไม่ใช่
สิ่งที่สรุปไปแล้วนั่นจะต้องเผชิญการท้าทายทางหลักฐานทางคำถามอีกเยอะ
อืม
นะ แล้วก็จะมาฟ้องร้องสื่อนะว่า discredit ตำรวจไม่จำเป็นหรอกไม่ถูก
เอาอย่างนี้
เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันต่างกันเยอะบอก
เอาอย่างนี้คุณสมยศแล้วก็ท่านนายกทั้งสองท่านเลย
อ่า
เพราะเรื่องเกาะเต่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะของพวกคุณมันเป็นเรื่องชื่อเสียงประเทศไทย
ใช่
ผมเสนอว่าควรจะเป็น press release ด้วยทำเพราะเวลาแถลงข่าวเนี่ยมันจะถูกนักข่าวซัก
ใช่
ไม่เหมือน press release
ใช่
ฝรั่งเนี่ยมันจะใช้ press release เพราะว่า คุณตอบไม่ได้ทั้งหมดแต่คุณแจกเอกสารเลย
เป็น statement
สุดท้ายไปเลย
ออกไปออกไปเลย
พอถามเรื่องเกาะเต่าปุ๊บมันจะมีเหตุผล
ในนี้เออใช่
ทำเป็นภาษาอังกฤษเลย
ใช่
แล้วทำเป็นภาษาไทยด้วยเพราะนักข่าวไทยไปด้วย
ใช่ใช่
แล้วคุณแจกเลย
ใช่
อย่างนี้ท่านนายกไม่ต้องตอบเยอะ
ใช่
ท่านนายกสามารถที่จะบอกเรื่องเกาะเต่านั้น เราได้ แจกเอกสารให้เรียบร้อยแล้วเพราะงั้นไปอ่านได้เลย
อ่า อ่า แต่ถ้าหากว่าเขามีคำถามต่อเนื่อง
อ่ะก็เตรียม
จาก statement ก็ต้องเตรียมหลังจากนั้นเพราะไม่มีใครพอใจเขาต้องการถาม
เตรียมด้วย เขาต้องถาม
แต่ละคนเนี่ยนะสื่อแต่ละคนบอกว่าสื่อฝรั่งต้องการเป็นพระเอกนั่นแหละ
ถูกต้อง
หน้าที่เดียวคือต้องการ ต้อนให้คนที่ถูกถามจนมุมให้ได้
เอาอย่างนี้
เดิมถามตัวเอง
คุณโสพลพูดถูกทำไมอย่าไปเกลียดนักข่าวไทยหรือนักข่าวต่างประเทศที่เขา
เออใช่
เขาจี้ถาม
ใช่
มันเป็นหน้าที่เขา
ใช่
เขาจะจี้ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโอบามาใครต่อใครโดนทั้งนั้น
โดนเท่านั้นแหละ
คลินตันยังโดนเล่นงานจนแทบตาย
ยังโดนใช่ใช่
เพราะฉะนั้นท่านนายกครับเขามีหน้าที่จะต้องจี้ถาม
ใช่
แต่ท่านจะตอบหรือไม่เป็นเรื่องของท่าน
ใช่
การตอบหรือไม่เนี่ยมันก็จะมีทั้งบวกและลบ
ใช่
เพราะว่าถ้าเผื่อบางเรื่องเนี่ยท่านไม่ตอบเขาก็หาว่าตอบไม่ได้
ใช่ อ่ะ ตอบไม่ได้
แต่บางเรื่องนี่ท่านไม่ตอบเขาบอกเออเฮ้ย เสียเวลาไปตอบเพราะคำถามไร้สาระ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นทักษะ ของการที่จะใช้ความสามารถของท่านเองละเฉพาะตัวท่านนายกแต่อย่างน้อยไอ้ตัวข่าวที่เป็นเอกสารเนี่ยนะคำชี้แจงที่เป็นเอกสารเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันจะดีที่สุด
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยในคำถามทั้งหลายที่มีอยู่ท่านเตรียมเอาไว้ด้วยเพราะต้องโดนแน่ๆ
ใช่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเกียรติภูมิของคุณสมยศเอง
ใช่
เกียรติภูมิของท่านนายก
ใช่
เกียรติภูมิของรัฐบาลเกียรติภูมิของประเทศไทยและเกียรติภูมิของประชาชนทั้งหมด
ถูกต้อง เพราะที่เราพูดเพราะท่านทำหน้าที่เป็นนายกกับเป็นผบตร
ใช่ ใช่
ถ้าท่านไม่ใช่เราก็ไม่พูดถึงท่าน
ท่านเป็นประธานสตชด้วยนะอย่าลืมนะฉะนั้นก็
อาใช่ ใช่
ก็ก่อนหน้านี้มีคนรับประกันมีทั้งท่านนายกเองรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
ครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเองด้วยนะรับประกันทั้งหมดเลยฉะนั้นก็คำถามที่ท่านต้องเผชิญมีแง่แง่อยู่แล้วและท่านจะไม่ตอบก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าแล้วพอท่านพอคุณสมยศ ไปสรุปว่า perfect
อ่ะ
สมบูรณ์
อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ท่านจะไปตอบคำถามว่าตำรวจกำลังพิจารณาอยู่คดีไม่ได้อีกเพราะมันสมบูรณ์แล้วนี่เขาถามว่าความสมบูรณ์นั้นมีช่องโหว่แล้วท่านเห็นด้วยหรือไม่ท่านเห็นความช่องโหว่ต่างๆนี้หรือไม่เจ็ดแปดข้อ
อ่า อ่า
ท่านจะตอบว่าไม่รับรู้ก็ไม่ได้เพราะท่านไปรับประกันคุณสมยศไปแล้วไงฉะนั้นต้องหาทางออกในประเด็นนี้ให้ดีเราเตือนท่านไว้ก่อน
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
จะไปพม่า
ครับ
หรือจะไปจะไปอาเซมนี่แหละยุโรปนี่แหละครับนี่
ก็ฝากท่านนายกกับคุณสมยศเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการออกต่างประเทศครั้งแรกของท่านนายก
ครับใช่ใช่
เป็นการเผชิญหน้ากับผู้สื่อข่าวทั้งในและต่างประเทศนอกประเทศไทย
ใช่ อืม
อันที่สามคำถามเรื่องนี้มันมีเยอะ
ใช่
อันที่สี่ฝรั่งที่เขาโดนกล่าวหาในตอนต้นเขากลับไปที่ประเทศอังกฤษของเขาเขาก็ไปพูดเอาไว้เยอะแยะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันที่ห้าวันนี้ทั้งพม่าและทั้งอังกฤษไม่เชื่อว่าเป็นผู้ต้องหาจริง
ใช่
นะอันที่หก คำถามเยอะมากจริงๆแล้วยังเคลียร์ไม่ได้
ใช่ ใช่
เมื่อเคลียร์ไม่ได้เนี่ยมันจึงเป็นภาระของท่านหน้าที่หน้าที่ของท่านนายกที่หมายถึงเป็นตัวแทนคนไทยทั้งชาติที่จะต้องไปเผชิญ
ใช่ใช่ อือฮึ
นั้นเราจึงเนี่ยห่วงด้วยความจริงใจไม่มีคำว่าอคติเพราะถ้าท่านตอบดีถ้าท่านอธิบายได้
ครับ
ประเทศได้ประชาชนได้ท่านได้ทุกคนได้หมด
ใช่
แต่ถ้าตอบไม่ดีเนี่ยเสียหมดเลยท่านนายก
อืม
มันจะไปเป็นแบบวันศุกร์ไม่ได้
ใช่
นะแล้วที่สำคัญไปชวนนักข่าวร้องเพลงที่นั่น
อ่า
เนอะขอให้ไว้ใจขอให้เชื่อมั่นไม่ได้อีกเพราะฝรั่งมันไม่ร้องด้วย
ไม่ได้ ไม่ไม่สนใจ
เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันเหลืออันเดียวจริงๆเลย
เออ
คือตอบให้ได้
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เผชิญนั่นนะ จะมีความท่านยังมีความรู้สึกว่ากำลังจะเดินฝ่าดงกับระเบิด
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
อย่างนั้นเลยผมบอกให้ฟังได้
คุณเอาอย่างนั้นเลย
บรรยากาศจะไม่ต่างกับท่านที่เดินฝ่าดงบอกกับระเบิดตรงนี้นะ
อ่ะ
สนามทุ่นระเบิดนี่นะเคโมอยู่นี่นั่นนี่โน่นนะท่านต้องเดินไปให้รอด
อ่ะ อืม
คำถามแต่คำถามคือกับระเบิดแต่ลูกแต่ลูกที่วางไว้
ถูกถูกถูก
ถ้าเหยียบไปตอบไม่ดีปุ๊บบุ้มขึ้นมา ความเสียหายก็ขึ้นอยู่กับ ความน่าเชื่อถือของท่าน
อืม
แล้วก็เขาจะดูด้วยว่าท่านมีอารมณ์อย่างไรตอบคำถามด้วยความสุขุมไหม
เออ
มีอารมณ์เหมือนผู้สื่อข่าวไทยไหม
ต้องคุมอาการอ่ะ
จะไปโวกวกไวๆผู้เสียงห้วนก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่า หลักสากลนั้น ต้องตอบคำถามด้วยความสุภาพ
เขาเอาเหตุและผล
ก่อนไปก็ดูการตอบคำถามของโอบามาของเดวิดคาเมรอนของแมงเกเลอร์
ศึกษาศึกษา
ตอบของพวกผู้นำประเทศอื่นในการตอบคำถามผู้สื่อข่าวก่อน
อืม อืม
แล้วเราจะได้หายใจโล่งอกหน่อย
เอ่อต้องบอกว่าเราเอาใจช่วย
ครับ
เราเอาใจช่วย นายกครั้งนี้มากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านออกไปท่านอาจจะตื่นสนามหรือไม่ นะท่านยังไงก่อนอื่นคือเก็บอาการ
ท่านแบกประเทศไทยไปกับท่านน่ะ
เออเนี่ยแหละเอาขวานทองเราไป
ใช่
เพราะงั้นช่วยดูแลขวานของเราด้วย
อ่า
อย่าทำให้ขวานเราบินเพราะงั้นก็ฝากท่านไปด้วยเดี๋ยวเราพักซะหน่อย
อ่ะ โอเคพักก่อนครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ